วันที่ 8 กพ. กุมภาพันธ์ 2567 สวัสดีครับ พามาดูความแห้งแล้งเนี่ยของ สวนลุง นะครับ เนี่ยนะ ทัศนียภาพยามฤดูแล้งเนี่ยมันไม่เจริญหูเจริญตา นี่ลุงก็พยายามจะ ศึกษาดูนะครับ การปลูกพืชทนแล้ง ที่ลุงปลูกอยู่ขณะนี้คือต้นสัก นะครับ ต้นนี้ปลูกมาได้2 ปี ถ้าไปปลูกที่อื่นมันโตพรวดเลยนะ แต่2 ปีที่นี่มันโตช้ามากเพราะว่าขาดแคลนน้ำแล้วก็มันย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งกว่ารากมันจะติดดินนะ ก็ใช้เวลาปีครึ่งนะครับ เพราะดินมันแข็ง แต่คราวนี้รากมันติดดินแล้วนะครับ มันก็ต้นนี้2 ปีนะ ก็ รอดตัวละนะครับก็ ถึงจะแล้งมากมันก็เพียงแค่ผลัดใบ แต่ว่าต้นจะไม่ตายแล้วก็หน้าฝนก็จะแตกใบใหม่ ต้นนี้สูงประมาณ2 เมตร 2 เมตร 40 ต้นนี้นะครับเนี่ยต้นนี้ก็ต้นสักนะสูงทะลุหลังคานี่ต้นนี้คือต้นน้องนะปลูกอายุมันน้อยกว่าต้นแรกนะครับ แต่ว่า มันได้ดินดีเพราะว่ามันอยู่ในหมู่ของต้นไม้เห็นไหมครับ ต้นไม้นี่มันพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะ มันมีกล้วยมี ตะไคร้หอมนะครับ แล้วก็ มีมะละกออะไรพวกนี้มันก็ทำให้ดินชุ่มชื้น ไม่แห้งมาก ก็โตดี ตอนนี้มันผลัดใบนะครับผลัดใบต้นนี้อายุก็ อ่อนกว่าต้นแรกอะประมาณสัก3 เดือน 4 เดือนนะครับ แต่มันไปละ แล้วก็อันนี้เป็นกล้วยลุงใบแตกหมดเลยเพราะว่าลมมันแรง แล้วก็มันแรงจัดด้วย แต่ไม่น่าจะตายนะเพราะว่า ถ้าจะตายมันตายตั้งแต่ปีที่แล้ว <laughs> นะครับ ส่วนอันนี้ไอ้บ้านลุงเนี่ยต้นที่ ใหญ่สุดคือต้นสะเดาป่า มี2 ต้นนะครับ ก็ จะแพร่พันธุ์สะเดาป่า เพราะว่ามันทนแล้งได้ดีมากไม่ต้องการน้ำมาก นะครับ การดูแลก็ไม่ได้ดูแลมันเลยรดน้ำก็ไม่ได้รด มันก็อยู่ได้ แล้วต้นเล็กๆนี่คือต้นสาทร สาทรนี้ มาปลูกใหม่ๆก็เหนื่อยมากเลยกว่าจะประคบประหงมให้มันรอดได้นะแต่ว่า นี่เข้าปีที่2นะครับ ก็สูงละเห็นไหมครับ มันเป็นพืชโตช้านะในตระกูลเดียวกับมะเกลือแล้วก็กระพี้ขาวควาย เป็นไม้ที่มีมูลค่าราคาแพงพอสมควรนะครับ แต่ว่ายังไม่สู้พยูงนะ ชิงชันแล้วพวกนี้ ยังสู้ไม่ได้นะแต่ว่าราคาก็สูงอะจัดว่าสูงนะครับ อันนี้ลุงก็จะปลูกไว้เป็นร่มเงานะอย่าไปพูดถึงว่า จะเอาเนื้อไม้มาทำประโยชน์เลยเพราะว่า50 ปีลุงคงอยู่ไม่ถึงหรอก แต่ปลูกไว้เนี่ยเพื่อให้คนรุ่นหลังเนี่ยเขาได้รู้แล้วก็ได้ดู ว่าไม้สาทรเนี่ย มันเป็นยังไงนะเพราะปัจจุบันหาดูได้ยากแล้วนะครับ แล้วลุงก็จะเอาพวกไม้มะเกลือไม้พันธุ์หายากกับพีเขาควายอันนี้หายากมากต้นพันธุ์ มันเป็นพืชวงเดียวกับสาทรเนี่ยแหละครับนะครับเอามาปลูก เพื่อจะให้ คนรุ่นหลังเนี่ยได้ศึกษา นะครับแล้วก็มีมะตูม นะครับ มีต้นจันดำแต่พวกนี้นะ ต้นอินจันนั่นแหละเอามาปลูกพวกนี้มันทนแล้งหมดนะครับแล้วก็มีอินจันนี่จะมีลูกด้วยมะพร้าวด้วยเหมือนกันนะ ตะโกมะพร้าวมะตูมพวกนี้ปลูกได้หมด น้ำใช้น้ำน้อยนะครับแล้วก็ให้ผลด้วย ต้นอะไรนะต้นว่านี่ก็ได้นะต้นเกตก็มีนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูต้นเกตต้นใหญ่ของบ้านนะสักครู่ครับ เนี่ยแหละครับ นี่คือต้นเกตนะครับ ไม้เกต ต้นนี้นี่มีลูกกินได้ทานได้นะครับแล้วก็เนื้อไม้แข็งแข็งมากราคาแพงปลวกไม่กินอยู่แล้วไม้ที่ลุงพูดมาทั้งหมดเนี่ยเอ่ยชื่อมาทั้งหมดเนี่ย ปลวกไม่กินทั้งนั้นกินไม่ได้นะครับกินแล้วฟันหักหมด นี่ว่ากันตาม YouTube นะอันนี้เป็นสะเดา นะครับสะเดาพื้นบ้านเนี่ย นี่ก็ปลูกสะเดานี่ก็เป็นพืชที่โตไวแล้วก็ไม่ต้องการน้ำมากก็ให้ร่มเงา เขาไม่ผลัดใบนะสะเดาก็จะให้ร่มเงาบังแดดแก่บ้านได้ตัวนี้ก็เป็น สะเดาป่านะครับอันนี้เป็นสะเดาบ้าน โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรครับมีแค่นี้ ก็หันมาปลูกพืชทนแล้งเพื่อ รองรับปัญหาน้ำที่จะขาดแคลนในอนาคต สวัสดีครับ